สวัสดีเจ้าค่ะ มาพบกับธวัฒ ชาแนลอีกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มื้อนี้นะพามาเบิ่ง มาตึกจะลุงห้วยน้ำค่ะ เพราะว่าฝนตกมาใหม่เด้อค่ะเด้อ อ่ะ สวัสดีนะคะ อย่างเป็นทางการเด้อ เปิดคลิปเนาะ ธวัฒ ชาแนลนะคะ มื้อนี้มาพร้อมกับสาวหยงหรือว่าสาวเห็ดเผิ้งเน่าค่ะพี่น้อง ปลาบ่ทันถืกเด้อ แม่พลอยก็มานั่งกินหมากไม้ถ่า สวัสดีค่ะสาวหยง ผู้เพิ่นยกเด้อ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สาวหยงหรือว่าสาวเห็ดเผิ้งเน่าเนาะค่ะพี่น้อง ปลายังบ่ถืก ข้อยก็เลยมานั่งกิน มาลองกองถ่าค่ะพี่น้อง บรรยากาศนะ บรรยากาศฮิมห้วยค่ะ บรรยากาศฮิมห้วยนะคะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะ เห็นบ่ บรรยากาศดีดี ใต้ต้นหมากสำสา มากับสาวสงบ่าวเงาะ เบิ่งนะ บ่าวเงาะเพิ่นกำลังจุนสะดุ้งอยู่ค่ะ สะดุ้งขาด จะลุงฮ้องหาดมื้อวานนี่เนาะพี่น้อง น้ำมาเม่อจ้า มื้อนี้น้ำมาเม่อค่ะ น้ำกำลังมาใหม่ กำลังหึนวืบๆเด้อ ปลาบ่ทันละมีจักโต สาวหยงยกได้ 100 บาทละ ปลายังบ่ถืกจักบาทค่ะพี่น้อง
กระด้องตัวหนึ่งจ้า
มีกระด้องตัวหนึ่งเพิ่นก็ดีใจว่าซั่นพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย จักสิได้จักโตเนาะ รอติดตามนะคะ รอติดตามว่าสิได้จักโตเนาะพี่น้อง
คันตึกจะลุงบ่ได้ก็ไปหากินฮางนกค่ะ
<laughs> คันตึกจะลุงบ่ได้ก็ไปหากินฮางนกว่าซั่นพี่น้อง นางคือสิโหดร้ายแต่กินฮอดฮางนก บ่แม่นฮางนกนางแอ่นนะคะพี่น้องค่ะ เอาเบิ่งค่ะ เพิ่นยกก็บ่ถืกจักเทื่อ ก็เลยบ่ทันได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะ รอชมรอติดตามจ้า
ปลาสวายถ้ามาถือเดี๋ยวคน
เพีย แม่พลอยก็มานั่งกินหมากไม้ถ่าจ้า
ปลาสวายก็ถ้ามีมาดึงๆกันให้เขาเบิ่งอยู่นี่
ปลาสวายซ้ำบ่มาเข้าสะดึงสะดุ้งเพิ่นแน่ เพิ่นให้เอาสะดุ้งเอ็นเกลียวลงเด้อ เพิ่นเอาสะดุ้งเอ็นเกลียวลงพี่น้องเอ้ย หนักกะหนัก ข้อยว่าอย่าเอาลง หนักกะหนัก ถี่กะถี่
นางเสียปลานกเขาค่ะ
<laughs> นางเสียปลานกเขาว่าซั่น เสียปลานกเขา เสียปลาหยังคะ ยกซื่อๆบ่มีปลาในสะดุ้งบักหลายนึงเขาบ่ได้เอาลง
เพราะว่าพอเมียเขาไปขายเหล็ก ฉันจะปลานกเขา
อุ้ยตายแล้วนะคะ อ่านกินแล้วหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ อ่านกินปลานกเขาแล้วหนึ่งนะคะพี่น้อง <laughs> สาวเห็ดเผิ้งเน่าคือหมั่นแท้สู ให้ฉันไปหมั่นนำแน่
หมั่นว่าหมั่นจะไม่ได้มาเหยียบมัน พูดคำเดียวนะเจ๊
พวนนะคะ หมากไม้จ้า หมากไม้ซื้อมาไว้กินตึกสะดุ้ง กินตึกสะดุ้งไปนำ กินหมากไม้ไปนำ ปลาบ่ทันได้ถืกก็บ่ทันได้ลง ก็มานั่งกินหมากไม้เจ้าค่ะ มาเด้อ มาเด้อค่ะ มาม่วนๆ องุ่นค่ะ องุ่นไร้เม็ด องุ่นดำไร้เม็ด ปลาเพิ่นจะไปถืกจะเธอแท้ ยกสะเลอกับไปถืกพี่น้องเอ้ย เนี่ย ให้เบิ่งฮิมห้วยแล้วบรรยากาศฮิมห้วยเด้อค่ะเด้อเนี่ย ให้เบิ่งเด้อ น่ะ สาวหยงเนาะ เบิ่งลุ้นสาวหยงไปนำกันจ้า แต่ว่าข้อยก็กินเด้ สาวหยงก็ตึก ข้อยก็กินค่ะ
มีผู้เอามาเบิ่งจักคน
ฮะ
มีผู้เอามาเบิ่งจักคน
มี อัดคลิป
ว่าอัดคลิป
ไม่ได้ไหล มื้อนี้จักละได้จักโตเด้อพี่น้อง รอชมรอติดตามเนาะ ตอนนี้นะ เป็นเวลาเกือบเที่ยง โอ้ มื้อนี้นะเป็นวันที่ 16 จ้า วันนี้นะ วันเอาบุญค่ะพี่น้อง ลืม
วันสนุกสนาน
16 กันยานะคะ 2565 แม่นอยู่เด้เนาะ
วันศุกร์แกสนุกสนานด้วย
วันศุกร์สนุกสนานเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ผู้ใดหมานก็ทักหาแม่พลอยเด้อ
เช้าๆ ร่าเริง
ผู้ใดอยากเลี้ยงเบียร์หมานนั่นทักหาแม่พลอยเด้อพี่น้อง
เช้าๆ ร่าเริง
<laughs> เช้าๆ ร่าเริง <laughs> แลงมาน้ำตาไหลบ่เฮ้ย <laughs> ตอนเช้าร่าเริงค่ะ ตกเย็นร้องไห้ค่ะพี่น้อง อีหยังสู ถืกอยู่บ่
มีถืกเลย
ยกสะดุ้งจังได้จังบ่หมานแท้พี่น้อง ปลาตัวเดียวก็บ่ทันละถืก ลุ้นๆ ไปนำกันจ้าพี่น้อง บ่รู้ว่าจะไปได้ตอนใดเนาะ ลุ้นสาวยงไปนำกันค่ะ ลุ้นสาวยงไปนำกันเด้อค่ะเด้อ ถ้าเบิ่งบัดเพิ่นยกอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอเค
เอาเหย้าเหมือนกันดิ
เออ กูจะได้อีนี่
อันแม่หนึ่งผัดไปเอาฮังนกมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ จะให้เบิ่งแม่หนึ่งไปเอาฮังนก ไปย่านฮังเพิ่นมา
เออ
เดี๋ยวจะให้เบิ่งเอา
กูไปได้เมิด
เดี๋ยวจะให้เบิ่ง เพิ่นไปต่อยเอาฮังนกกับเพิ่นเด้อค่ะ
งามเหมิดแฮง
เห็นบ่ นางเฟือค่ะ นางเฟือไปต่อยเอาฮังนก
เอาเหง้าเหมิดนี่ก็ได้เด้อล่ะ
หมู่ญาติกันละได้กับสาวยง
เอามาเป็นนักกูที
เฮ้อ กูว่า
เดี๋ยวไปตาเดด มันจะไปหาหมู่
ผู้บ่าวง้อกำลังเต็มจะดุงค่ะ มาจ้า ป้าพี่ถือก็มานั่งกินข้าวบัดทีนี้
เอาไปเอามาแวะมานำเด้อ คือแท้เด้อ
ป้าพี่ถือก็มานั่งกินข้าวเด้อ
พี่ลงไปเนี่ย ลงไปตั้งตื้อ ตั้งตื้อลง
เจอเลย
เดี๋ยวย่างไปกับโผได้เลย
โอ้ย ย่างไปก็ฮอด แต่ว่ามันก็บิยะไปไกลหมู่ มันมีถือเสือกับบิยะบ่นไปไหม ถ้ามันถือเสือก็จะบ่นไปเด้อ แต่ลอยหาง
นะคะเด้อ เด้อ สภาค่ะ สภากับอันนางเฟอร์ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะเฮ้ย
สวัสดีจ้า
คุณเลิศนะคะ มากินข้าวจ้าพี่น้อง
มากินข้าว มา
สาวที่เพิ่งเน่าไปตัวเลยแหละ เอ้า ลูกเป็นยกสะดุ้งพะนะ
แม่นหวาน นี่แม่นสั่งปู
โอ้ สาวเอ็มอ่อนบ่
แม่ลีบ
แม่ลีบ <laughs> แม่ลีบ <laughs> แม่ลีบเพิ่นว่า อาค่ะ แม่ลีบกับแม่ลีบจ้ะนะ
เอาเจียวดิ มา
แม่ลีบกับแม่ลีบจ้า เอาป่าไปเลยเฮ้ย
แซ่บแซ่บ
เอา มาซื้อให้กูคือพี่เห็นพี่เหลือศูนย์จะดุงจะมี
มันปรากฏบ่ถือได้
เนาะ
เจ้าอ่อน
เดี๋ยวจะเจอพันเดินถือปรากฏนะหัน
เจ้าอ่อนแฮงไว้ยงนี้ไปจังใดแท้หว่า
มาเด้อค่ะ กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
เอาหูเขาไปตี เอาหูเขาไปตีอยู่เด้อ เอามากินเอา กินเอา โหโซ่ไม่เลี้ยงก็ว่าแต่
อยู่เฮือนปะคือสิไข่นี่ บัดมาป่าผาห้าวๆ เนาะ บัดมาโหยมาป่าผาห้าว
ๆ มา
เอาไข่กินแต่แม่เลยกินผู
นี่ดี ก็กินนี่ดี
มึงแนวกินครับพี่น้อง หาเสื้อถุงมาทืดๆ
มา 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 กินข้าวอิ่มก็ไปเอาแม่ป่าเราวัดที่นี่
เอาแต่เลิกกูวะ นี่มันมาหากินแล้วมาซื้อกินนั่นน่ะ มีแต่แนวกินนะซื้อมานะ
เอ้า เฮามีมาหา เฮาก็ซื้อได้ดูเฮือนก็ดิ
มันน้ำไหลกับบุญเฮามาอยู่เด้อยู่
น้ำมา
น้ำมาได้นี่
มา
เออ น้ำมาได้ พอดี อันนั้น
เออ เริ่ม อยู่นครมันน่ะหึงเนาะ
กัดก้นก่อน
มันเริ่มวุ่นวายแล้วเนี่ย นี่ มันก็ตัดกลุ่มสาวอะ มันเริ่มลอยวนๆ ไปวนแล้วเนี่ย แค่แม่นอันแห้งหมอนี่ แค่แม่นอันเอาเบอร์มันโอน
มีมันน้ำควาย ปลาขาวมันมักน้ำพาด
ก็ยาก
เด้ๆ ปลาบอน
มองน้ำไหลปลาบอน ปลาขาว มันหันกระโดดให้ได้ละตัวใหญ่แท้เนาะโยงเนาะ
ปลาขาวมันมักน้ำพาดได้ มันมีได้มักน้ำกระด้างได้
นั่นกับปลากด ปลาคอไปเห็นปลาคออีนายนั่นตื้อว่าน
ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่แท้
กระโดดสูงเลย
ได้ปะ
ได้ว่ะ
บ้านเลย บ้านเลย
แล้วลุงหน่อยนั่นนี่นะ
บ้านเลย
มั่งสาง
โอ้ย
แจ่วจังเค็มเนาะ
แจ่วสืบอะ
เก่ากาอันนี้แต่ว่าดัง
มาสู่ท่านี้นะเนาะ เฮามาแต่ท่านี้เนาะตะกี้เนาะ
พอดี
ไปได้ปลาสวายใช่แล้วโฮมไข่นั่นนี่ตะกี้นะ
พอดีเมื่อเฮาก็ไปซื้อส้มผักบ้านนั่นมันคงน้อย
<laughs> ของกุ้งน้อยแต่เลยไม่ได้จ่ายมาทางผม
เอา เฮาก็โค้งไปแล้วว่ะ
มันจะ
อ้าว
เอาไปสามใส่ไฟเพิ่มไปซื้อ
จะลอยหามน้ำหามไปเลย
ไฟเพิ่มไปซื้อผักส้มผักแป้
จะรับเป็น
จะลอยน้ำหามไปเลย
แต่ว่าแปลงแบบ
เฮ้ย เพื่อทำบาตรเอาไข่นกเข้ามา
หลงมันเป็นแบบนี้
คือเอาละซื้อ ว่าละซื้อ
โอ้ย ห่างๆ ห่างๆ ห่างบ่มี
มันมาไปกินข้าวไป
ป่าไปรู้สึกจะดุงเพิ่นน่ะ อยู่ทางนอกที่ทิมเหรอ
เออ
ลุงเนี่ย
มาเด้อ กินข้าวนำเด้อ
ปรากฏแต่นั้นมาแต่นี่
อยู่ห้องมันนี่เป็นตะปรากฏแต่เฮ้ย
แต่
มองตึกจะลุงน่ะหมอแฮง อยู่ห่มๆ ห่มจำจ๋าบ่ะ
เอาครับ
มันกูกับหมอแฮงที่มีโฮมจะ
มาเด้อ
ยันหีคือก็เลยเอามา
มันหีคือเปล่าวะเนาะ
มันงัด มันงัดหีกู
ผู้ใดเคยกินไหมคะ
อุ้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ไม่ได้เลยคุณยังกับ
ขอโทษไม่ได้เซ็นเซอร์เด้อ
ไอ้คุณยังกับตัดอ๋อ
ตัดที่ใดแบบว่ามัน
นะ ตัดที่ใดบอก
อยู่แล้วปืดอยู่
โอ้ย ช่วงนี้
อุ้ย อันแมงนี่จะไข่แท้
ก็จะมาคือเพิ่งเนาะ ห้วยต่อฝั่งอยู่ที่เถียงนา จะลุงป่าคอหรือ
อยู่แล้วเถียงเขาก็เลยว่าคนน่ะแท้ๆ น่ะ
ฮะ
แท้ๆ น่ะ
เออ จะลุงปลาปิ้ง ห้วยแต่ต่อฝั่ง
แม่งอันนี้จะไข่แท้นี่ ไข่เหียง
มันที่ไหน
กินข้าวแล้วก็หันมาลุ้นนำเจยงต่อเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งร่อนยกจะลุงค่ะ
มีถือจะเธอสิ
<laughs> มีถือจะเธอ เอ้า มีถือข้อน้ำเอาปะจ๊ะเนี่ย <laughs> พี่น้อง บ่ถือข้อน้ำเอาเฮ็ดคือปลาจะลุงถือนี่แหม <laughs> ให้มันถือแต่เลยแห่งไล่ปาดเจ้
อุ๊ย เนี่ยกะวนทำมาอะไรแฮะ
มาเชื่อเฮ้ย ธรรมดา
มันน้ำวนแล้วไปเอา มันพักจะแล้วก็จะเก็บที่
น้ำก็เริ่มวนละ
เออ นั่นแหละ
เธอได้บ่ปิ้งกับตำบักหุ่งได้
จด คือบ่โดดสู่
ได้ปิ้งบ่
ก็มันนั่นเสีย ตะเว็นตกค่ำคอย
เอากะจุ่มลงไปแล้วแม่เอาขึ้นมาหยัง เดี๋ยวมันก็ของ ขาสะดุ้งก็สิหัก
สัญญามัน สัญญามันไป
พี่น้องพักละค่ะ เพิ่นพักแล้วมันบ่ถืกจะดุ้งค่ะ แต่ยกมานี่ 300 กว่าบาทนะคะ เพราะเราถืกจักโต เพิ่นพักเนาะค่ะเนาะ รอติดตามนะคะ ว่าเพิ่นสิได้บ่นะคะ ต่อจ้ะ ต่อ ต่อ ต่อจ้ะ
เสียงมันมองคือมอเตอร์ไซค์
เออ ปลาหองอยู่น้ำพุ้น
มันไปเส้นพุ้นเลย
นะคะ อ่ะ กลับกล้องให้เพิ่นเบิ่งก่อน นี่ค่ะเจหยงเด้อ
สวัสดีค่ะ
คุณ งามแฮงกับพี่น้องค่ะ
จ้า
ไปหาหยังกะมานั่นเด้อ คนผู้นี้นะ
จ้า ลงหอยก็เจอ
อุ้ย ปลาหองอีห่า
เออ มื้อนี้นะ มื้อนี้
ปลาท่วมหองอีห่า มันนั่งกะหึ่นแด้นี่
ลงนี่ฮะ ลงนี่นำกัน อันนี้ไปลงชนนะ
ลงกันเหลือมันลงวิไดเพียงคอผู้ไว้ใกล้ลงไปนะ
เอาบ่ เอาโตก็มีอันนี้ฮะนี่ โตเหล็กก็ดี
ปี ตัวเหล็กผือ
ไม่ได้ห้อย
ถ้าเราตัวเหล็กลงไปนะบ่ อัน
อุ้ย กูดีน
ฉันละถืออยู่ ยกได้ 100 บาทนะพี่ฉันถืออยู่พี่น้องเอ้ย แต่ถ่ายคลิปมันนี่ฉันละถือปลาจักโต แล้วพาเพิ่นไปหาเลาะเบิ่งอันวิวทิวทัศน์เลาะทงก่อนเด้อ มาเด้อ
เอ้ย เบิ่งหางนก
อุ้ย ฝาหอง
เออ เขาเบิ่งหางนกนั่นนี่
วิวทิวทัศน์ค่ะ เบิ่งหางนกกันนี่ ไปเอาหางเขามาแล้วนี่ เพิ่นผู้รีบนะ เพิ่นผู้รีบนะไปเอาหางนกมาแล้วค่ะพี่น้อง เห็นปะ
สวยไหม
รังนกนะคะ ใครต้องการ ใครอยากแข็งแรงนะคะ เอารังนกไปต้มค่ะ บอกแม่พลอยได้นะคะ <laughs> ดื่มเพื่อสุขภาพได้นะคะ พี่น้องค่ะ รังนกค่ะ <laughs> อายุยืนเป็นร้อยร้อยปีค่ะ รังนกค่ะ ไปกินได้นะคะ มาค่ะ ดีเด้อ วิวทิวทัศน์ พาไปเบิ่งบ่าวเงาะตึกก่อนเด้อ ย่างพาไปเบิ่งทุ่งนาบ่าวเงาะตึกนี่ละค่ะ บรรยากาศริมห้วย นี่สะดุ้งใหญ่เพิ่นก็เตรียมกันอยู่ สะดุ้งใหญ่เพิ่นกางสะดุ้งใหญ่เพิ่นเตรียม เอาลงไปทางใดค่ะพี่น้อง เพิ่นคาฮองเหอะ คาของเหอะ เดินตามกันไปค่ะ ติดตามกันไป ไปเบิ่งบ่าวเงาะก่อน ค่ะ มาฮอดบ่าวเงาะแล้ว บ่าวเงาะตึกกิน แวเบอร์ ถืกอยู่บ่ ฮะ เอาถืกอยู่ ได้สี่ห้าตัวแล้ว เอาเบิ่งบ่าวเงาะจ้ะพี่น้อง ถืกสี่ห้าตัวแล้วว่าซั่น แสดงว่ามันบังอุ้มเนาะ บ่ถืกค่ะ เพิ่นได้สี่ห้าตัวแล้วว่าซั่น ไม่ฮองบ่เธอ เจ๊ยงบ่ได้จักโต ยกอยู่แต่ลอยหาด น้ำมาเมื่อเนาะ ปลาก็เลยบ่มี น้ำมาเมื่อเด้อพี่น้อง ปลาก็เลยบ่ทันละมี อี หมากหุ่งเพิ่นคือดกแท้ เบิ่งหมากหุ่งจ้ะพี่น้อง หมากหุ่งฮิมห้วย มะรุงริมห้วยนะคะ ดู ดกแท้ หมากหุ่งฮิมห้วยค่ะ ดกดก ต้นแม่พลอย อันยกอีกบาทหนึ่ง มีบ่ มีบ่ โอ้ย บ่มี อันยกต่อจ้า ตัดช็อตไปแล้วเมื่อกี้ มันจะคล้องติดข้างสะดุ้งสิงเขานะ มายืนอยู่ฮิมห้วยเบิ่ง น้ำห้วยเด้อค่ะ น้ำห้วยเต็มห้วยพอดี ล้น กะจิล้นห้วยแล้ว ถ้าน้ำล้นห้วยคือต้องฟ้าวออกไป ดูค่ะ อยู่ฮิมห้วยมีหมากผอกหมากพริก สวนมะขีดเพิ่นเด้อพี่น้อง สวนมะขีดเพิ่นเด้อ หมากหุ่งก็เต็มต้นอยู่พุ้น หมากหุ่งก็เต็มต้นค่ะ หมากหุ่งอยู่ข้างเถียงเพิ่นก็เต็มต้นจ้า อันนี้ของเพิ่นทั้งเบิดเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ลักเด้อ ถ่ายกะซื่อ ขออนุญาตถ่ายหมากหุ่งอยู่ในต้นเด้อค่ะ <laughs> ใหญ่คัก อันนี้คือเป็นเขื่อนลำปาวนะคะ เลี้ยวไปไกลๆ เห็นหญ้าเขียวๆ นั่นคือขอบเขื่อนลำปาวเด้อ ขอบเขื่อนลำปาวเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย น้ำออกเยอะมาก อะไรอ่ะ ถ่ายเอาน้ำ <laughs> นี่ค่ะ ป่าเขาเขียวขจี ถ่ายเอาน้ำซื่อๆ พี่น้อง เบิ่งน้ำออก น้ำออกไฮ่นาค่ะ กลับไปหาสาวยงอีกก่อน บ่ได้ปลา โอเคค่ะ มาฮอดสาวยงละค่ะ มาฮอดสาวเห็ดเผิ้งเน่าแล้วเด้อค่ะเด้อ เนี่ย บรรยากาศนะคะ เตอต้นสำสา คลิปนี้ก็มาหาปลา แต่ว่าไม่มีปลานะคะ ก็เลยพามาชมบรรยากาศริมทุ่ง ริมเขื่อนลำปาวเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการที่เข้ามาชมนะคะเนาะ ก็ฝากกดติดตามเด้อค่ะ ธวัฒ ชาแนลเนาะพี่น้องเนาะ ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ รอติดตามว่าจะไปเบิ่งอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ไปก่อนค่ะ คลิปนี้ บ๊ายบาย